ก็จะมีสมมติเราถ่ายมาเรียบร้อยปุ๊บปุ๊บอ่า มันจะมีเอ่อ workflow นิดนึงนะครับที่แนะนำนะ workflow ที่แนะนำนะครับเมื่อสมมติว่าเวลาผมตัดต่อคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วมันเป็น workflow อมตะเนาะเป็น workflow ที่ เอ่อมีประสิทธิภาพแล้วก็ทำให้งานเราเร็วขึ้น คือบางทีเนี่ยถ้าเราถ้าเรามือใหม่ๆเนาะบางทีโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปเดี๋ยวแก้เสียงไปเดี๋ยวตัดไปเดี๋ยวใส่เพลงไปตัดไปใส่เอฟเฟกต์ไปนะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้งานเราช้าลง แต่สิ่งที่เอ่อเป็นเป็นเป็น step เนาะเป็น step ที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพมากที่สุดเนาะก็คือการ เจ็ดขั้นตอนนี้แหละนะครับอ่า มาดูว่าขั้นตอนมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ อย่าง step ที่หนึ่งนะครับ step ที่หนึ่งเนี่ยเราไม่ว่าเราจะเป็นคนถ่ายเอง หรือว่าเราจะเราจะเป็นแค่คนตัดบางทีเรามีทีมงานใช่ไหมครับอ่า เราอาจจะเป็นแค่คนมาตัดคลิปอ่า หรือว่าเราจะเป็นคนที่ถ่ายมาทุกทั้งหมดเลยก็ได้นะหรือว่าเราจะเป็นคนที่หาภาพมาไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวอะไรก็ตามนะครับ แนะนำ step แรกเลยก็คือพยายามจัดจัด grouping ก่อน จัด grouping ว่าอ๋ออันนี้เป็นหมวดของภาพนิ่งที่เราจะเอามาเป็นภาพแทรกนะ อ่าอันนี้หมวด grouping ว่าอันอันนี้เป็นภาพของเนื้อหาเป็นโซนของเนื้อหา อันนี้เป็นโซนบทสรุปหรืออะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็รีวิวคลิปทั้งหมดที่ถ่ายมาก่อนก็คือพยายามนั่งดูคลิปที่เรา บันทึกมาก่อนนะครับว่ามันมี part ที่ตรงไหนไม่ดีหรือเปล่าตรงนี้ต้องตัดออกไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับตรงนี้ต้องแก้ไขอะไรไหมหรือว่าตรงนี้เขาคลิปนั้นพูดถึงอะไร อ่าถ้าเราถ้าเราเห็นแล้วว่าโอเคคลิปนี้มันมีพูดถึงภาพนั้นภาพนี้เอ๊ะมีภาพหรือยังอ่าเราจะได้ไปหาภาพมาเพิ่มเติมได้ นะครับพยายามจัดเรียงสิ่งเหล่านี้เอาไว้ก่อน อ่าพอมา step ที่สองปุ๊บ เราจะเอาตัวที่มันเป็นเนื้อหาหลักๆเนี่ยมาเรียงก่อนคือคลิปที่มันเป็นเนื้อหาหลักๆเนี่ยมามาเรียงบนไทม์ไลน์ก่อนอย่างเช่นก้อนนี้เป็นก้อนเกริ่นนำอ่ามันคือ hook นั่นเองเนาะเอา hook มาใส่ก่อนเอา hook มาวางเป็นซ้ายมือก่อนอ่า เอา hook มาวางก่อนหลังจากนั้นต่อมา เอาก้อนที่เป็นเนื้อหามาต่อเอาก้อนที่เป็นบทสรุปมาต่อ อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นก้อนกว้างๆแหละอ่าพอมันพอมันได้กว้างๆปุ๊บ อ่าเส้นสีแดงนะครับเส้นสีแดง เราจะเรียกมันว่าการ trim การ trim คือการ ตัดส่วนที่ไม่ดีออก ใน step ที่สามนะครับคือการค่อยๆเอาส่วนที่ไม่ค่อย work เนี่ยออกไปตรงนี้พูดผิด ตรงนี้เว้นจังหวะนานเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาออกก่อน เอาออก trim ไปก่อนพอ trim เสร็จปุ๊บนะครับมันจะเป็นต่อไปเป็น step ที่สี่นะพอ trim เสร็จแล้วเนี่ย step ที่สี่คือการใส่ภาพพวกภาพแทรกภาพ insert ต่างๆนะภาพที่มันมาแปะทับเราหรือภาพที่มันขยายความจากสิ่งที่เราพูดเนี่ยนะครับ ขยายความเนี่ยตรงนี้เอามาเอามาเป็นภาพแทรกเข้ามาเนาะไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอก็ตามนะในในแอปพลิเคชันมันจะเรียกว่า overlay นะครับ อ่าเนี่ยในในแต่ที่เราจะรู้จักกันคืออ่าใส่ภาพแทรกเข้าไปด้วยนะตรงนี้อย่างเงี้ยนะครับอ่ามันมันมันจะเรียกว่าการ overlay คือเอาเอามาแทรกไว้นะครับ อ่าเราอาจจะมีไฮไลท์บ้างเล็กเล็กน้อยเอามาใส่ได้คือตัดจากตัวเนื้อหาบางบางก้อนมาใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ step ที่ห้าเนาะคือการพอเรา trim ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะก้อนที่ก้อน insert ก้อนอะไรเราก็ต้อง trim trim ส่วนที่ไม่ดีออกหรือว่าเอ่อจับเอ่อก็คัดช่วงเวลาให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่เราพูดอย่างเงี้ยนะครับให้มีความยาวพอๆหรือว่าพอดีกับสิ่งที่เราพูด เอ่อ step ที่ห้ามันก็จะเป็นในเรื่องของการเอ่อเพิ่มเสียงเพลงเนาะแล้วก็ balance เสียงคือบางทีเนี่ยพอเราใส่เสียงเพลงเข้ามาปุ๊บนะครับเสียงเพลงมันเป็นตัวช่วยเนาะในการเอ่อสร้าง mood and tone หรือว่าทำให้อารมณ์ของคลิปมันไปในทิศทางนั้นอ่าคลิปนี้เราจะรู้สึกว่าอ๋อมันมี mood and tone ที่ น่าตื่นเต้น อ่ะจะเป็นเสียงยังไงจะเป็นเสียงเพลงยังไงหรือว่าคลิปนี้มันจะเป็นเสียงเพลงเอ่อเป็น mood and tone หรือว่าเป็นอารมณ์ที่ผ่อนคลายสบายๆมันจะเป็นเสียงเพลงประเภทไหนอย่างเงี้ยนะครับแล้วแล้วแล้วเอ่อส่วนการ balance balance มันคือการทำให้เสียงพูดกับเสียงเพลงมันไม่ทับกันเกินไปคือเสียงเพลงมันเบามากๆเบากว่าเสียงพูดของเรานะครับ อ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นก็เป็นการลดลด volume ของเสียงลงมาไม่ให้มันดังเกินไป เอ่อพอเป็น step ที่หกนะครับเราสามารถเพิ่มข้อความได้แหละนะครับเพิ่มข้อความเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเราไปเพิ่มข้อความตั้งแต่ step แรกๆเนี่ยบางทีเรายังตัดไม่นิ่งเลยนะคลิปเรายังไม่ไม่เรียบร้อยนะครับการใส่ภาพข้อความแทรกเข้าไปมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันแบบมองยากดูยาก ถ้าทุกอย่างมันนิ่งเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นก้อนเนื้อหาก้อน insert นะครับ นิ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราค่อยใส่ข้อความเพื่อขยายความในสิ่งที่เราพูดเนาะมันอาจจะเป็นแค่ keyword สำคัญมันอาจจะเป็น hook หรือเป็นการพาดหัวเนี่ยเราใส่ทีหลังได้นะพอเรามาใส่ใน step ที่หก ทุกอย่างก็จะจบแล้วนะครับแล้วเราก็ export export การนำคลิปวิดีโอบันทึกลงเครื่องนะครับบันทึกลงเครื่องเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราถ่ายวิดีโอมาเป็น sizing ไหนนะเป็นเป็นอัตราส่วนแบบไหนนะครับเป็นจะเป็นแนวนอนหรือว่าเป็นแนวตั้งหรือว่าเป็น square นะครับก็สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถ export ออกไปใน ratio เหล่านั้นได้แต่แนะนำว่าถ้าเราต้องการที่จะ เอ่อเป็น sizing แบบ แนวตั้งนะครับก็พยายามถ่ายแนวตั้งมาตั้งแต่แรกเลยคือพยายามวางแผนเลยว่าอย่างอย่างในในในตัวในตัว Canvas เมื่อกี้นะครับที่ที่มันเป็นการดีไซน์เนาะมันมันจะบอกอยู่แล้วว่า คุณเลือก channel ไหนอ่ะ อ่าเราเลือกที่จะเผยแพร่ใน channel ไหนเราถ่ายมาเป็นใน channel นั้น อ่าเราถ่ายมาเป็นในในใน ratio นั้นเลยถ้าเกิดเราอยากเอาลง YouTube เป็นวิดีโอขนาดยาวเราลงเป็นแนวนอนดีไหมอ่าดูง่ายสบายตากว่าแต่ถ้าเกิดว่า เราไปเราจะเอาไปลงเอ่อ TikTok เอาไปลงแพลตฟอร์มที่เป็นแนวตั้งอย่างเงี้ยนะครับ เราถ่ายมาเป็นแนวตั้งเราก็จะได้เอ่อ quality ของเนื้อภาพที่เต็มกว่างั้นวิดีโอของเราก็จะชัดเจน เพราะว่ามันไม่เกิดการซูมการ crop ต่างๆเนาะ ตัวไฟล์วิดีโอมันก็จะเนื้อภาพก็จะแน่นมากขึ้นนะครับ คือไม่เบลอไม่แตกนะคุณภาพดี ตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับ